ดีค่ะครัวคุณรุ่งได้เอามาลงแปลงแล้วนะคะ นี่ค่ะสกาเลต หรือว่าแคลม่วงนะคะ นั่นค่ะลง Leading Blue ก็มาลงแปลงแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ก็ รัสเซียนะคะเลดรัสเซียแคลนะคะ นี่เราก็ลงแปลงแล้วค่ะพาสลีย์นะคะ ต้นนี้เขาเรียกใบเงินใบทองนะคะ นี่ค่ะลี่นะคะเราก็ลงแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือเทศลูกท้อก็ลงแปลงแล้วค่ะ อันนี้ก็คื่นฉ่ายก้านชมพูนะคะเราก็ลงแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงแล้วค่ะ พีชนัทนะคะหรือถั่วเนยนะคะคื่นฉ่ายเราก็จับแยกนะคะจากกระถางเป็นกอแล้วก็มาแยกนะคะได้4ต้นนะคะ ได้ค่ะคื่นฉ่าย นี่วอเตอร์เกตนะคะ พีชนัทค่ะ ไดโนเคลไดโนเคล พีชนัทไดโนเคลค่ะก็มาแซมนะคะ ด้วย คื่นฉ่ายไม่กี่ต้นนะคะที่เราแยกกอมาและอันนี้ก็คือแปลง จิงจูช่ายค่ะแล้วก็มี มันนะคะมันญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็วอเตอร์เกตด่างและไม่ด่างค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วก็คือต้นพริกนะคะที่เรา ตำแล้วก็มาโรยนะคะนี่ค่ะต้นสูงมากเลยนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ